เช็คอาการเสียดูนะครับ ได้ยินไหมครับ มีเสียงดังนะครับ แล้วพัดลมไม่หมุนนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว ดี ไอ วาย และท่านผู้ชมทุกคนครับ วันนี้นายคอม ดี ไอ วาย จะพามาซ่อมพัดลมอีกแล้วครับ อ่ายี่ห้อฮาตาริครับ ใบพัดสิบหกนิ้ว อาการเสียของพัดลมเครื่องนี้นะครับก็คือมันหมุนช้าถึงกับไม่หมุนเลยนะครับ ก็คือเวลาเราเปิดมาบางครั้งเนี่ยมันก็หมุนนะครับ บางครั้งก็ไม่หมุนนะครับ และขณะใช้งานมีเสียงดังนะครับ ก็เสียบปลั๊กพัดลมนะครับ ผมจะเปิดสวิตช์เบอร์หนึ่งนะครับ เช็คอาการเสียดูนะครับ ได้ยินไหมครับ มีเสียงดังนะครับ แล้วพัดลมไม่หมุนนะครับ อ่าเบอร์สองนะครับ ก็ไม่หมุนเช่นกันนะครับ สุดท้ายเบอร์สามนะครับ หมุนเล็กน้อยนะครับ เห็นไหมครับ ก็เป็นเหมือนกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะทำการซ่อมพัดลมทุกครั้งนะครับ ให้เราถอดปลั๊กด้วยนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ อย่าลืมเด็ดขาดนะครับ สำคัญมากจริงๆนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะถอดตะแกรงหน้าของพัดลมออกมานะครับ แล้วก็ลองหมุนใบพัดลมดูนะครับ เพื่อตรวจเช็คว่าแกนมอเตอร์เนี่ยฝืดหรือไม่นะครับ เราก็ถอดตะแกรงหน้าครับ มันจะมีคลิปอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านล่างเนี่ย ก็ดึงออกมาก่อนนะครับ ซ้ายแล้วก็ขวานะครับ แล้วก็ดันออกนะครับ อ่ะ แล้วก็ลองหมุนใบพัดลมดูนะครับ ไม่ฝืดนะครับ เห็นแบบนี้เหมือนไม่ฝืดนะครับ แต่มันมีเสียงนะครับ เสียงของแกนเนี่ยจะซีกับบูชนะครับ แกนอาจจะสึกหรือบูชเนี่ยอาจจะหลวมนะครับ ฟังเสียงดูนะครับ ได้ยินไหมครับ อ่ะอีกครั้งนะครับ วิธีการตรวจเช็คนะครับว่าบูชหลวมหรือไม่นะครับ แกนสึกหรือเปล่านะครับ ดึงแกนของมอเตอร์เนี่ยออกมาก่อนนะครับ แล้วก็โยกขึ้นโยกลงดูนะครับ ถ้ามันหลวมมากๆนะครับ มันก็จะเคลื่อนได้เยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดใบพัดลมออกมาก่อน ก็ที่ล็อกใบพัดลมเนี่ย เวลาถอดนะครับ ให้เราหมุนไปทางขวานะครับ นี่นะครับ อ่า แล้วก็ถอดใบพัดลมออกมาก่อนนะครับ ต่อไปก็ถอดที่ล็อกตะแกรงหลังออกนะครับ เรามาดูสภาพแกนของมอเตอร์ลูกนี้นะครับ เห็นไหมครับ เป็นคราบดำๆนะครับ น้ำมันหล่อลื่นต่างๆนะครับ สิ่งสกปรกนะครับ ฝุ่น หรือว่าผ้าสักหลาดนะครับ ซับน้ำมันของบูชเนี่ย มันหมดสภาพนะครับ มันก็จะเป็นปุยๆยุ่ยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองฉีดน้ำมันอเนกประสงค์นะครับ โซเนกเนี่ย ลองหมุนดูนะครับ ผมจะลองเสียบปลั๊กพัดลมนะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์เบอร์หนึ่งดูนะครับ ว่าแกนมอเตอร์เนี่ยมันจะหมุนฟิวหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ หมุนนะครับ ต่อไปครับเบอร์สองนะครับ ก็หมุนเช่นกันนะครับ สุดท้ายครับ เบอร์สามนะครับ หมุนนะครับ แต่ยังมีเสียงนะครับ เพื่อนๆสามารถกดไลค์นะครับ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของ นายคอม DIY นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะถอดกระโหลกฝาครอบมอเตอร์ออกนะครับ ถอดที่ดึงล็อกเฟืองสายออกนะครับ จากนั้นก็ขันน็อตที่ล็อกเฟืองสายนะครับกับคอพัดลมออกนะครับ ต่อไปก็ขันน็อตตรงนี้นะครับ น็อตที่มันล็อก capacitor อยู่นะครับ มันจะใช้น็อตร่วมกับกระปุกเฟืองสายนะครับ แล้วก็เอากระปุกเฟืองสายออกนะครับน็อตกระปุกเฟืองสายก็จะมีอยู่หนึ่งตัวนะครับสองตัวสามตัวนี้นะครับ กระโหลกยึดตะแกรงหลังออกนะครับ อันนี้นะครับสภาพมอเตอร์นะครับ เต็มไปด้วยจระบีน้ำมันนะครับ ก็เช็ดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปล้างทินเนอร์อีกนะครับ นี่นะครับเจอสาเหตุแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ฝาครอบ bush เนี่ยมันหลวมนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะถอดมอเตอร์ออกมานะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมก็ต้องตอกสลักล็อกใบพัดลมออกก่อนนะครับ ระวังสลักหายด้วยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะขันน็อตมอเตอร์ออกมา มันจะมีอยู่สี่ตัวนะครับ สี่มุม หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แต่ก่อนขันเนี่ย เราก็ใช้ปากกาเคมีเนี่ย mark จุดตำแหน่งนะครับ ฝาครอบมอเตอร์ด้านหน้านะครับ สเตเตอร์นะครับ แล้วก็ฝาครอบมอเตอร์ด้านหลังนะครับ เวลาเราประกอบกลับเนี่ย มันก็จะได้อยู่ที่เดิมของมันนะครับ อ่า โอเคครับ ต่อไปแล้วก็ขันน็อตมอเตอร์ได้เลยนะครับ เวลาเราขันน็อตตัวสุดท้ายนะครับ ก็ให้เราจับสเตเตอร์ขดลวดพัดลมเนี่ยไว้มั่นๆนะครับ เราก็เอาโครงด้านหลังนะครับ มอเตอร์ออกมานะครับ อ่ะนี่นะครับ เห็นไหมครับ ฝาครอบ bush เนี่ย มันหลวมนะครับ แล้วเราก็เอาน็อตนะครับ มายึดสเตเตอร์ไว้ก่อนนะครับ เพื่อจะเอาแกนออกนะครับ แล้วก็ค่อยดันแกนโรเตอร์ออกนะครับ นี่ครับ ดันออกเลยครับ อ่า ออกมาแล้วครับ โอ้ดูสภาพแกนนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จำเป็นต้องเอาขดลวดพัดลมออกนะครับ อ่า ตัด cable tie ออกก่อนนะครับ โอเค แล้วก็เอาสาย ขึ้นมานะครับ จากคลิปล็อกมันนะครับ แล้วให้เราถอดน็อตออกได้เลยนะครับ ค่อยๆนะครับ อย่าให้ขดลวดเนี่ยมันไปตามกับไรแดงนะครับ เดี๋ยวมันจะขาดนะครับ ให้เรามาดึงสายไฟที่เข้าสเตเตอร์นะครับ จากด้านล่างฐานพัดลมนะครับ ที่มันขึ้นมาจากสวิตช์พัดลม ดึงมันขึ้นมานะครับ ยาวๆเลยครับ เราก็เอาสายลอดรูคลิปตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ค่อยๆทำไปนะครับ เพื่อเราจะเอาไอ้ตัวขดลวดเนี่ยไปอยู่ด้านล่างนะครับ สอดไปเลยครับ หาถุงพลาสติกนะครับ สักถุงหนึ่งนะครับ ให้มันรองรับสเตเตอร์ไว้นะครับ ขดลวดนะครับ อ่า เอามาใส่เลยครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ห้อยสเตเตอร์ไว้แบบนี้นะครับ เพื่อที่เราจะทำการแก้ไขฝาครอบด้านหน้ามอเตอร์นั่นเองนะครับ ก็ดึงมาให้สุดๆนะครับ อย่าให้สายไฟเนี่ยมันรับแรงเยอะนะครับ เดี๋ยวจุดต่อเนี่ยมันจะขาดนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะเอา bush ตรงนี้ออกนะครับ มันจะมีฝาครอบ bush อยู่นะครับ จะมีอยู่สี่ขานะครับ เห็นไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ นี่ครับ อุปกรณ์ที่ผมจะใช้เอา bush ออกนะครับ ก็จะเป็นน็อตธรรมดานะครับ มีตัวผู้ตัวเมียแล้วก็มีแหวนรองสองอันนะครับ แหวนรองอันหนึ่งเนี่ยดันฝั่งนี้นะครับ ฝั่งด้านในเนี่ย แล้วก็แหวนรองอีกอันนะครับ ดันฝั่งด้านนอกนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ให้แน่นพอตึงมือนะครับ ก็ใช้ไขควงแบนนะครับ ดันขา ฝาครอบบูชออกนะครับ อันนี้ครับ ค่อยๆดันออกนะครับ ก็ดัดขาให้มันตรงๆนะครับ แล้วก็เรียบด้วยนะครับ เพื่อตอนที่เราใส่เนี่ย มันจะได้ง่ายนะครับ ก็เอาเครื่องมือนี้ออกก่อนนะครับ ก็เคาะขาออกนะครับ อ่าครับ ออกแล้วนะครับ ด้านหนึ่ง โอเคครับ ออกมาแล้วครับ แบบนี้เลยนะครับ อันนี้นะครับ บูชอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่มันเป็นวงรอบบูชเนี่ย ก็คือแหวนสักหลาดนะครับ เปื่อยยุ่ยหมดแล้วนะครับ เอาบูชออกมานะครับ อันนี้นะครับก็คือเศษผ้าสักหลาดนะครับ ที่มันเปื่อยยุ่ยนะครับ เห็นไหมครับ ต่อไปก็ฝาครอบด้านหลังนะครับ อันนี้นะครับ ก็วิธีเดียวกันนะครับ อ่าเรามาบูสต์อันเดิมเนี่ยมาเทียบก่อนเห็นไหมครับ มันโยกได้นะครับเห็นไหมครับ เนี่ย ผมก็จะเอาชิ้นส่วนพวกนี้นะครับ มาล้างทินเนอร์นะครับ ผมจะใช้ทินเนอร์ทำความสะอาดนะครับ แกนของมอเตอร์นะครับ ฝาโครงด้านหน้ากับฝาโครงด้านหลังนะครับ สปริงแล้วก็ฝาครอบบูชนะครับ เวลาใช้ทินเนอร์นะครับ ก็ควรปิดจมูกด้วยนะครับ เอาทินเนอร์มาขัดเลยนะครับ ใช้แปรงนะครับ แปรงฟันนี่แหละครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะทำการเปลี่ยนแกนนะครับ ของมอเตอร์พัดลม ผมจะลองเอาบูชใหม่เนี่ยมาใส่ก่อนนะครับ มันหลวมนะครับ แกนมันสึกนะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็คือแกนที่ผมจะมาเปลี่ยนนะครับ อ่ะ ผมก็เอามาจากมอเตอร์พัดลมเก่าๆนะครับ แต่ดูแล้วสภาพแกนเนี่ยมันยังดูดีอยู่นะครับ ผมจะย้ายโรเตอร์ตรงนี้นะครับ มาใส่แกนใหม่นะครับ แต่นะครับ ระยะคลิปแกนเก่าเนี่ย เห็นไหมครับ ระยะคลิปแกนใหม่เนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ ผมจะใช้ไขควงเล็กๆนะครับ มาเสียบที่รูสลักล็อกใบพัดลม เพราะว่าระยะนี้มันเท่ากัน เห็นไหมครับ จากนั้นผมก็จะ mark ระยะนะครับของเจ้าตัวโรเตอร์ไว้นะครับ แล้วก็ระยะของอ่าบูชหลังนะครับ ประมาณนี้ครับ บูชหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ นี้ผมกะเอานะครับ โอเคครับ ต่อไปผมก็จะเอาปลอกรักษาระยะห่างนะครับ ถอดออกนะครับ แล้วก็เอาคลิปออกนะครับ ก็ผมจะใช้เป็นไขควงแบน แล้วเราจับไว้ด้วยนะครับ ระวังมันกระเด็นนะครับ แบบนี้ครับ โอเคครับ ออกมาสองอันแล้วครับ จากนั้นก็ใช้ค้อนนะครับ ตอกแกนออกเลยนะครับ โอเคครับ ออกมาเรียบร้อยครับ นี่ครับ สภาพแกนเก่านะครับ ต่อไปก็เอาแกนนะครับ ที่เรามาร์กไว้เนี่ย เอามาใส่เลยนะครับ เราก็ใส่ด้านหลังไปนะครับ ปึ๊บ นะครับ ถ้าเราใส่อีกด้านเนี่ย มันก็จะตอกนานใช่ไหมครับ ตั้งมันก่อน ให้มันได้ศูนย์ก่อนนะครับ ก็ใส่คลิปล็อกนะครับ อ่ะ โอเคครับ แล้วก็อีกด้านก็เหมือนกันนะครับ ไม่โดนร่องครับ แล้วก็ขยับนิดนึงนะครับ นี่ครับ ใส่แหวนล็อกระยะห่างบูสต์นะครับ นี่นะครับ แกนโรเตอร์นะครับ ก็ modify ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเยอะนิดนึงนะครับ เพราะว่าคลิปล็อกของแกนใหม่เนี่ย มันอยู่สั้นกว่าแกนเก่านะครับ ก็ลองเอาบูชมาใส่ที่แกนเลยนะครับ ทดสอบดูว่ามันจะหลวมหรือเปล่านะครับ อ่า ไม่หลวมนะครับ เห็นไหมครับ ด้านท้ายนะครับ ก็ปกติเหมือนกันนะครับ อ่า ไม่หลวมนะครับ ไม่โยกนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะใส่บูชกลับเข้าไปที่เดิมนะครับ มันจะมีฝาครอบบูชใช่ไหมครับ ฝาครอบโครงหน้ากับโครงหลัง แล้วอีกอย่างก็คือ เอ่อ สปริงล็อกบูชนะครับ ด้านนี้คือด้านบนนะครับ เห็นไหมครับ ที่มันเป็นบ่าคมๆนะครับ เราใส่บูชเข้าไป มันก็จะล็อกบูชไว้ใช่ไหมครับ การเอาฝาครอบเนี่ยมาครอบไว้เพื่อให้สปริงเนี่ยแผ่นนี้มันกดบูชลงไปนะครับ แต่ว่าเวลาเราออกมาเนี่ยให้เราดัดหน่อยนะครับ อ่า มันก็จะมีสามขาตรงนี้เห็นไหมครับ ให้เราดัดขึ้นด้านบนก่อนนะครับ นิดนึงนะครับ โอเคนะครับ แบบนี้นะครับ ครับ ก็ใส่บูสต์เข้าไปนะครับ อันเดิมครับ มันจะเป็นผ้าสักหลาดน้อยๆนั่นเองนะครับ แต่ว่าผมจะใช้ผ้าสักหลาดอันใหญ่ๆเลยนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็หยอดน้ำมันจักรลงไปนะครับ แผ่นที่เราดัดไปเมื่อกี้นะครับ เอามาใส่ครับ แบบนี้นะครับ ต่อไปก็เอาฝาครอบบูสต์มาใส่นะครับ ก็เมื่อกี้ถ้าเราเอาออกง่ายเนี่ย มันก็เข้าง่ายนะครับ สปริงมันดันแล้วเห็นไหมครับ ก็ใส่อุปกรณ์ล็อกเข้าไปนะครับ ปึ๊บนะครับ ใส่เข้าไป อ่ะ แล้วก็เอาแหวนใส่นะครับ จากนั้นก็ล็อกนะครับ ควงแบนนะครับตรงร่องตรงนี้นะครับดันตรงนี้ก่อนนะครับ ให้มันโน้มมาให้สุดก่อนนะครับ แบบนี้ครับ ค้อนนะครับทุบนะครับ โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับ ก็ถอดเครื่องมือออกนะครับ เราออกมา เรียบร้อยครับ ต่อไปก็โครงมอเตอร์ด้านหลังนะครับ โอเคนะครับเรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะประกอบมอเตอร์กลับเหมือนเดิมนะครับ ค่อยๆนะครับระวังนิดนึงนะครับขดลวด ตอนแรกเนี่ยเราดึงขึ้นมาใช่ไหมครับอันนี้เราก็เอาลงครับ เอาสายนะครับล็อกใส่บริเวณตรงนี้นะครับ ปึ๊บ ผมจะใส่แกนมอเตอร์เข้าไปนะครับหยอดน้ำมันที่บูชด้วยครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ปึ๊บ โอเคครับเรียบร้อยแล้วก็เอาฝาครอบโครงมอเตอร์ด้านหลังนะครับมาใส่เลยนะครับที่เรา mark ไว้ตอนแรกเห็นไหมครับก็จะง่ายนะครับเราจะได้ไม่งงครับตอนมาประกอบ ผมจะขันน็อตสองตัวก่อนนะครับเพื่อทดสอบมอเตอร์นะครับเป็นแนวทะแยงนะครับ ทดสอบก่อนนะครับผมกดสวิตช์เบอร์หนึ่งนะครับ ก็ทำงานนะครับไม่มีเสียงดังแล้วนะครับอ่าต่อไปผมกดสวิตช์เบอร์สองนะครับ ต่อไปผมกดสวิตช์เบอร์สามนะครับ อ่าก็ปกตินะครับ อ่าก็เก็บสายไฟดีๆนะครับอันลงข้างล่างนะครับโอเคครับประกอบชุดกระปุกเฟืองสายกลับเข้าที่เดิมนะครับ ก็ขันน็อตล็อก capacitor นะครับ ต่อไปก็ขันน็อตที่ยึดแกนเฟืองสายนะครับกับคอพัดลมไว้นะครับก็เอามาต่อกันเลยครับโอเค อ่ะไม่ต้องขันแน่นมากนะครับตอกสลักล็อกใบพัดลม ก็ประกอบกระโหลกล็อกตะแกรงหลังของพัดลมเข้าไปที่เดิมนะครับก็จะมีน็อตอ่าสามตัวนะครับ จากนั้นก็ประกอบตะแกรงหลังนะครับกลับเข้าที่เดิมนะครับแล้วก็เอาที่ล็อกตะแกรงหลังมาล็อกเลยนะครับหมุนปกตินะครับหมุนเข้าทางขวานะครับ ต่อไปก็เอาใบพัดลมนะครับมาใส่เลยนะครับ โอเคครับที่ล็อกใบพัดลมนะครับเวลาหันเข้าเนี่ยให้หมุนไปทางซ้ายนะครับ แล้วก็เอาตะแกรงหน้ามาใส่นะครับ อ่าโอเคครับ แล้วก็ล็อกด้านล่างนะครับ สุดท้ายก็ประกอบฝาครอบมอเตอร์นะครับ ต่อไปก็ตัวดึงกระปุกดึงสายนะครับ เอาโอเคนะครับมาทดสอบพัดลมเครื่องนี้หลังทำการซ่อมนะครับผมจะกดสวิตช์พัดลมเบอร์หนึ่งนะครับ พัดลมหมุนนะครับใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็ไม่มีเสียงดังนะครับ โอเคครับนี่เบอร์หนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับ เบอร์สองนะครับ หมุนปกติใช้งานได้นะครับลมก็แรงเลยนะครับ เสียงดังก็หายไปแล้วนะครับ อ่าสุดท้ายครับเบอร์สามนะครับ โอ้เย็นมากครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับมาซ่อมพัดลมอาการก็คือหมุนช้าถึงกับไม่หมุนเลยนะครับแล้วก็เวลาหมุนเนี่ยมันมีเสียงดังนะครับ สำหรับวันนี้นะครับนายคอม DIY ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ถ้าท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็สามารถกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามได้นะครับและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของนายคอม DIY นะครับสำหรับวันนี้นายคอม DIY สวัสดีครับ